สวัสดีครับวันนี้ผมเอกลงราคาไม่ต้องทักแชทนะครับวันนี้ผมพามาดูเต็นท์นะครับเต็นท์ที่โรงงานนี้ของ FON จะมี3รุ่นอันนี้เป็นอีกหนึ่งโรงงานนะครับจะมีรุ่นแบบว่า เหมือนหลังอ่อนนะครับเดี๋ยวจะเก็บให้ดูแล้วก็จะมีรุ่นนี้ที่เป็นอัปเดตมาเป็น hard shell ครับเปิดข้างแต่เป็นท้ายกระดกเนี่ยครับมาดูท้ายกระดกตัวนี้จะเป็น X นอกแบบนี้ครับ นี่เป็น X นอกนี้แล้วก็มาพร้อมคานบนที่อัปเดตแล้วเป็นอย่างนี้คานบน เนี่ยครับคานบนถ้าจริงๆแล้วตัวที่อยู่ที่บ้านผมอะตรงนี้จะเป็นเลเซอร์เป็น FON นะครับแต่ยังไม่ได้เปิดให้ดูเลยวันนี้มารีวิวที่โรงงานแล้วก็อีกตัวหนึ่ง สามเหลี่ยมอลูมิเนียม X นอกครับนี่คือ X นอกคือเขาพัฒนาจาก X จากทำสามเหลี่ยมธรรมดาก่อนสามเหลี่ยมธรรมดาแล้วก็มาเป็นสามเหลี่ยมท้ายกระดกที่ X อยู่ด้านในซึ่งที่นี่เขาก็มีแล้วก็มาเป็นพัฒนาแต่ไอ้สามเหลี่ยมไอ้รุ่นที่เป็น X อยู่ด้านในอะครับคือเขาจะมีปัญหาเรื่องการจัดเก็บผ้าเขาก็เลยอัปเดตต่อมาเป็นสามเหลี่ยม X นอกแบบนี้เพื่อให้ผ้าไม่เป็นรอยอย่างเงี้ยครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยตัวนี้ก่อนเลยนะครับอันนี้ก็กางเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นFON แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ FON แบบ laser cut เลยเนี่ยมาดูใกล้ๆครับช่างกล้องครับผมแบบนี้นะครับผมแล้วก็ วัสดุนี่โอเคมากๆเนี่ยครับงานก็จะโอเคมากครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะ FON แล้วก็เนี่ยงานถือว่าทำได้ดีเลยครับแล้วก็ตรงนี้เป็น FON ซิปโชคนี่ก็ หุ้มไว้ด้วย เนี่ยครับประมาณแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน อันนี้เห็นชัดเจนแน่นอนแล้วก็ อันนี้จะเป็นสามเหลี่ยมคางหมูนะครับสังเกตได้มาดูตรงนี้สามเหลี่ยมคางหมูเขาจะเป็นแบบอย่างเงี้ยครับช่างกล้องก็ไปตรงนี้ครับช่างกล้องไปตรงนี้ครับโอเค เนี่ยครับเขาจะเป็นทรงตัดอย่างเงี้ยครับเขาจะเป็นสามเหลี่ยมคางหมูแล้วตรงนี้เขาก็อัปเดตมาแล้วด้วยสามารถที่จะต่อผ้าต่อหน้าได้เพราะมีซิปตรงนี้ มีซิปตรงนี้ทำผ้าต่อหน้าได้ที่ผมเคยน่าจะรีวิวไปแล้วตรงนี้ก็สามารถเปิดได้ด้วย มีช่องระบายอากาศลมอะไรตรงนี้เป็น option ของเขาครับแล้วก็ม้วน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 ขึ้นไป เนี่ยครับเป็นการอัปเดตของเขามากกว่า แล้วก็เดี๋ยวจะแล้วก็ให้ดูรอบๆนะ ช่างกล้องไปทางนู้นเลยครับวนไปทางนู้นเลยครับเดี๋ยวผมจะมาทางนี้นะครับ เข้ามาเลยครับช่างกล้องภายในนะครับภายในก็จะมีไฟ LED ตรงนี้เขาให้มา1เส้นนะครับแต่1เส้นนี้จะแปะตรงด้านข้างนี้ก็ได้เพราะเขาทำเป็นตีนตุ๊กแกตรงนี้แล้วก็ฝั่งข้างบนก็จะมี ตีนตุ๊กแกอย่างนั้นด้วย ใช่แล้วก็ผ้าเป็น dark room แบบนี้ dark room แบบนี้นะครับแล้วก็มีที่เก็บของแบบนี้ เนี่ยครับที่เก็บของก็ใส่โทรศัพท์แล้วนอนดูได้ตรงนี้ นอนดูได้ แล้วก็มีเหมือนแบบแผ่นตรงนี้ให้ที่นอนก็ โอเค ที่นอนก็ memory foam ครับปกติ เป็นที่แล้วก็ รองพื้นกัน condense ด้วยผ้าแบบนี้อีกทีหนึ่งจริงๆถ้า condense มากๆก็ไม่รอดเหมือนกัน จากประสบการณ์นะครับ แล้วก็อะไรอีกอ่ะแล้วก็นี่ไฟ LED ครับผมตอนนี้ก็เสียบไว้ไฟ LED เนี่ยปรับได้เป็น2ระดับนะเป็นไฟแบบส้มใครอยากจะได้อารมณ์แบบเซ็กซี่หน่อยแบบว่า แบบ ปื๊ดๆหน่อยก็เป็นส้มนิดนึงแบบไปที่เงียบๆป่าลึกๆหน่อย แล้วก็ เสร็จแล้วก็เป็นสีขาวได้นะครับแล้วก็หรี่ได้ตรงนี้หรี่ได้อย่างนี้ หรี่แล้วแล้วก็เพิ่มได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ ก็จะมีที่เก็บเต็นท์นะครับอันนี้เขาเป็น option เสริมนะครับเราจะไม่เก็บก็ได้นะครับเนี่ยครับ คืออารมณ์เหมือนแบบ ดึงเต็นท์เข้ามาครับแต่โหมันก็เป็น option ดีกว่าผมตีเป็น option โอเคก็จะเป็นทรงนี้ต่อไปมาดูอีกทรงนึง ให้ดูทรงไปเรื่อยๆนะครับอาจจะนานหน่อยนะครับ อีกทรงหนึ่งเป็นทรงนี้ครับเป็น เปิดข้างที่ถูกอัปเดตแล้วแล้วก็ ตอนแรกจะเป็นอลูมิเนียมเนาะตอนนี้เขาเป็นฝา ABS แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยทรงเขาก็จะแบบ ประมาณ ADA เลยเนี่ยครับ ก็จะเป็น X นอกเหมือนกัน เนี่ยครับเป็น X นอกเหมือนกัน แล้วก็ฝาด้านบนก็เป็น ABS อันนี้ของยี่ห้อที่เขาจะส่งไปต่างประเทศนะแต่ไม่ทราบว่าประเทศอะไร แล้วก็อันนี้เป็นฝา ABS แล้วก็มาพร้อมคานบนอย่างนี้ที่เก็บสัมภาระได้แต่ถ้าเก็บสัมภาระเนี่ย พอเราเก็บแล้วเราจะกางเนี่ยถ้าหนักเราก็ต้องยกสัมภาระออกอันนี้ผมตีว่าเขา ใส่พวก surfboard อะไรพวกนี้ครับเป็น option เสริมครับใช่แล้วก็ท้ายกระดกขึ้นมาอย่างนี้ก็ ระบายอากาศได้นะครับอย่างเงี้ยครับผม ก็ รูปทรงก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยครับผม แล้วก็โอเคเดี๋ยวไปดูด้านในครับช่างกล้องอยู่นี้เลยครับฝั่งนี้เลยครับตรงนี้นะครับมุดเข้าไปเลยครับ โอเค ด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นที่นอน Memory Foam เหมือนเดิมนะครับมาพร้อมกับช่างกล้องมาทางนี้เดี๋ยวผมต้องไปปรับไฟฝั่งนู้นช่างกล้องม้วนทางนี้นะครับเดินมาทางนี้นะครับช่างกล้อง โอเคช่างกล้องเดินไปทางนั้นเลยครับไปรูนั้นเลยครับ อันนี้อาจจะงงๆอ่ะเพราะช่างกล้องมาช่างกล้องมือใหม่นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นถุง ใส่อุปกรณ์ก่อนขึ้นนอน แล้วก็นี่เป็นถุงอุปกรณ์ใส่ก่อนขึ้นนอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะปรับไฟได้เดี๋ยวเราจะปรับไฟให้ดู อันนี้ปรับไฟแล้วอันนี้ผ้าเป็นสีส้มนะครับแต่ของเราไม่ได้ทำเป็นสีส้มนะทำเป็นสีเทา เปิด ปรับสีปิดอย่างเงี้ยครับแล้วก็หรี่ได้เหมือนเดิมครับหรี่ได้เช่นกัน ใช่ผ้าข้างในก็เป็น dark room ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าแบบนี้นี่น่าจะเป็นแบบไม่ติดกับตัวเต็นท์นะครับอันนี้น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็ ที่ใส่อุปกรณ์ของตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะกดลงแล้วเก็บนะครับเนี่ยครับพอเราเป็นเงี้ยเราก็กดลงมาพอเรากลางก็ยืดออกไปเนี่ยยืดออกไปทำให้ตึงแล้วก็ปิดตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูรูปลักษณ์ข้างนอกกันอีกทีหนึ่งไกลๆนะครับ โอเคอ๋อมาดูบันไดครับบันไดก็เป็นตรงนี้ครับบันไดก็เป็นสลัก ดึง บันไดก็เป็นสลักดึงอย่างนี้นะครับเนี่ยดึงออกมา พอเราใส่ก็เสียบเข้าไป เนี่ยครับ แล้วก็กางเก็บเนี่ยครับ โอเค อันนี้ก็จะดูทรงไกลๆหน่อยนะครับทรงก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีแล้วกัน นี่ทรงจะเป็นประมาณนี้ต่อไป มาอีกทรงหนึ่ง ทรงนี้จะคล้ายๆหลังอ่อน ทรงนี้จะคล้ายๆหลังอ่อนแต่ถูกอัปเดตมาแล้วครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ของประเทศอื่นนะครับ ก็จะคล้ายๆหลังอ่อนนะครับที่เคยเหมือน ไม่แน่ใจยังไม่เคยมีรีวิวเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็ จะมีน่าจะมี3ไซส์ด้วยกันเดี๋ยวช่างกล้องมาอยู่ทางข้างด้านนี้เลยครับผม ข้างในก็จะอันนี้น่าจะนอนได้สองท่านนะครับ เนี่ย1 2สบายๆนะไซส์เนี้ย2ท่านสบายๆก็มีไฟ LED ด้านบนแบบนี้แล้วก็ปรับไฟได้เช่นกันเหมือนเดิม ไฟขาวเป็นผ้า dark room นะข้างในเหมือนเดิม ตัวนี้ก็น่าจะเก็บง่ายกางง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเก็บให้ดูด้วยนี่ก็ผ้าข้างในแล้วก็มีตรงนี้น่าเป็นซันรูฟหรือเปล่าเป็นซันรูฟครับตรงนี้เป็นซันรูฟ อ๋อช่างกล้องเข้ามาที่นี่ ตรงนั้นจะเป็นซันรูฟนะครับ ก็จะเปิดดูดาวได้ แล้วก็ วนไปทางนู้นนะครับ แล้วก็ข้างในนี่ก็จะเป็นที่นอน memory foam แบบนี้ ตัวนี้นี่ครับเป็นพื้นอลูมิเนียมรังผึ้งเหมือนเดิมครับ แล้วก็ที่นอนก็จะเป็น แบบกำมะหยี่แบบนี้โอเค เดี๋ยว แตกตื่นครับเขานึกว่าผมเป็นดารา เฮ้ยชนข้างหลัง อันนี้ก็จะเป็นคลิปจบพอดี ไออีเข้ามาไออีนั่งอยู่นู่นโอ้โห เมื่อกี้เต็นท์มีแค่2ตัวจากที่เต็นท์มีแค่2ตัวอีมาทีเดียวเต็นท์ปึ๊บเลยหลายรุ่นอีโชว์เต็นท์อันนี้จะเป็นรุ่นอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับอันนี้เป็นรุ่น เป็นอีกทรงหนึ่งที่จะเป็นที่ทรงแบบว่า ทรงคล้ายๆหลังอ่อนนะเนาะแล้วก็เก็บพับแล้วก็คือจะเก็บพับได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับเนี้ยง่ายๆเลย คือไม่ต้องกางไม่ต้องไอ้นี่เลยนะครับเนี่ยครับ เก็บได้ทีเดียวเลยเนี่ย ก็พับมาอย่างนี้พับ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 คือไม่ต้องแบบอ๋อ เดี๋ยว อ๋อต้องกดยังไง นี่ผู้ช่วยมาครับนี่ก็แบบทีเดียวเลยต้องดันโชกเข้าไปหน่อยครับเนี่ยก็จบเลยเนี่ยครับเดี๋ยวเรากางให้ดูอีกทีนึงกางให้ดูอีกทีนึงนี่นะนี่นะครับกางให้ดูนี่ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคนี่เห็นไหมครับ ก็จะเป็นทรงทันทีเลยคือแล้วก็ตรงนี้ก็กางออกมา นี่ตรงนี้ก็ดันออกมาแค่นี้ จบคือง่ายมาก รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหลังอ่อนนะครับใช่เดี๋ยวเก็บให้ดูอีกทีนึงครับ ดูนะครับ
Just
อ๋อ มีพักอีกทีนะครับอันนี้ผม เพิ่งเคยเห็นทรงนี้ผมยังไม่เคยเห็นใหม่
啊，这个就是。
อ๋อนี่อ๋อมันต้องแล้วก็พับตรงนี้ก็เป็นโชคด้วยนะครับ อ๋อ นี่อ๋อแล้วก็มียางคาดตรงนี้นะครับนี่มาดูใกล้ๆครับ
等一下啊，等一下，你不要吃就吃啊，
อ๋อมียางเกี่ยวตรงนี้โอเค
好，吃吧，吃就吃。
โหแล้วเราก็พับไปเข้าไปใช่ไหมเราเริ่มพับครับ นี่ครับเริ่มพับ อ๋อโอเคโอ้โหตัวนี้ ตรงนี้ยังไงตรงนี้เป็นโชคเหรอ อ๋อโอเค อ๋อ ก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีแล้วก็เก็บตรงนี้ช่วงนี้แล้วก็จะมีผ้าเซตหนึ่งนะครับมาปิดตรงนี้อันนี้เป็นรุ่นอัปเดตนะครับ ซึ่งยังไม่เสร็จดีเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวผมจะกางออกมาให้ดูอีกทีนึง อาจจะนานหน่อยนะครับผมก็เพิ่งเห็นรุ่นนี้เหมือนกัน แล้วเราก็กดตรงนี้ ป้าแล้วเราก็ กางนี้ออกมาจบ โอเคอันนี้ถือว่าโอเคแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นนี้อันนี้เขากางไว้แล้วนี่นะครับ กางไว้หมดแล้วอันนี้จะเป็นห้องใต้แบบใต้ตรงนี้ครับตรงนี้เปิดเข้าไป ต้องเปิดไหมเนี่ยผมว่า เปิดสักหน่อยเนี่ย ห้องก็เป็นอย่างนี้บอกตรงๆเลยว่าห้องอันเนี้ย ถ้าได้เอาไปกางนะ โอ้โห โคตรยุ่งยากเลยบอกตรงๆเลยครับอันเนี้ยยุ่งยากมากแต่ถ้าเกิดใครชอบสายยุ่งยากก็จัดไปเลยครับผมแล้วก็มาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวปิดคลิปแล้วครับหัวนี้อันนี้ก็จะเป็นทรงเหมือนหลังอ่อนประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมหมุนให้ดูช่างกล้องอยู่นั้นเลยครับผมหมุนให้ดูรอบๆก็เป็นทรงนี้นะ นี่นะครับ นี่เรียบร้อยครับเป็นทรงประมาณนี้แล้วก็อีกทรงหนึ่งก็คือ สามเหลี่ยม X นอกนี่ครับสามเหลี่ยม X นอก สามเหลี่ยม X นอกหน้าคางหมูผมได้รีวิวไปเยอะพอสมควรแล้วตัวนี้ก็มีผ้าต่อหน้า อะไรมาด้วยตัวนี้ก็มีผ้าต่อหน้าเหมือนกันตัวนี้ก็มีผ้าต่อหน้าตัวนี้เป็นตัวเปิดข้างแล้วก็ มาพร้อมกับคานบนที่เป็น FON เนี่ยครับเดี๋ยวช่างกล้องพาไปให้ดู เนี่ยครับ โอเค เรียบร้อย วันนี้ก็ คงจุใจนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปตรงนี้นี่นี่นะครับนี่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 ครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอเค วันนี้ก็คง คลิปอาจจะงงๆไปหน่อยนะครับ ว่าไปไปมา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 ไปไปก็ คือมันทำงานผมไม่มีทีมงานแบบว่าตัดต่ออะไรเงี้ยครับ ต้องขอโทษด้วยอาจจะงงๆไปนิดนึง แต่ก็ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ดูซ้ำแล้วกันครับ <laughs> ผมก็กับ FON รุ่นที่เป็นโรงงานของ X นอกก็จะมี เป็นทรงรุ่นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็แจ้งเข้ามาที่ลงราคาไม่ต้องทักแชทได้นะครับผม Facebook แอปฟ้าแอปฟ้าโอเคจนกว่าพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ